สวัสดีค่ะ เมนูกับข้าวบ้านๆมาอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูปลาเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นปลาทับทิมนึ่งนะคะ ทุกคนผักก็ตามที่หาได้ที่ตลาดเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆก็คือเห็ดหอมสดนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็จะใส่พริกกระเทียมหัวหอมนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดนางฟ้ามีปลาทูนะคะ แม่ก็จะอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำออกมาตำแบบนี้เนาะช่วงนี้ก็จะเป็นเมนูนึ่งๆนะคะ เป็นกับข้าวแบบง่ายๆเลยเนาะเพราะว่าที่บ้านนะคะก็คือพ่อเขาตรวจเจอไขมันนะคะ ช่วงนี้ก็เลยเป็นอาหารประเภทต้มหรือว่าประเภทนึ่งนะคะ ก็จะเน้นไปที่ปลาซะส่วนใหญ่นะคะ นี่เสร็จแล้วตำเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่เห็ดลงไปเนาะตามด้วยปลาทูนะคะปลาทู1ตัวนะคะ นี่เสร็จแล้วก็โขลกรวมกันแบบนี้นะคะ ปรุงรสก็จะมีวันนี้นะคะ ง่ายๆเลยเนาะทุกคนเนาะมีน้ำปลาร้ามีผงชูรสมีน้ำตาลนะคะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่กินน้ำปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วแม่ก็จะใส่น้ำต้มผักลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มแบบให้เขาแบบว่าไม่ข้นจนเกินไปนะคะ นี่ผงชูรสนะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลาร้าค่ะ แบบปรุงสำเร็จนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วก็ตามด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทรายขาวนิดนึงนะคะ น้ำปลาหน่อยนึงคลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นั้นเองค่ะ ทานคู่กับนะคะ ก็จะเป็นปลานึ่งเป็นผักนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเมนูกับข้าวบ้านๆแล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยนะคะ เป็นเมนูลดไขมันเมนูสุขภาพค่ะ